สวัสดีค่ะ ชาวสวนกระท่อมชมจันทร์นะคะ วันนี้ป้าเปียกพามาลุยสวน ที่รกๆนี้นะคะทำยังไงจึงจะสะอาดเนาะ อันนี้คือ เอาไว้ก่อนหลบก่อนหลบก่อน อันนี้คือกิ่งของ เป็นกิ่งของมัลเบอรี่นะคะ ที่ตัดออกจากตรงนั้นเดี๋ยวป้าก็จะเอาไปชำไว้ นี่ก่อน คือตอนนี้ก็จะเคลียร์สวน ทำตรงนี้ให้สะอาดก่อนนะคะ ตัดไว้ที่ตัดไว้มันก็รกมาก ดูซิว่าป้าจะพิชิตมันได้ไหมเนาะ กำลังเราจะพอไหม นี่นะคะ เป็นต้นอ้อยนะคะต้นอ้อย ต้องเอาออกเคลียร์ออกมาจากแถวนี้ก่อน จะสู้ไม่ถอย ไม่ปล่อยเวลาผ่านไป ห้ามใจ บอกให้ใคร มาย่ำยี ชีวิตของเขา บ่เศร้าแล้วเด้อวันนี้ ขออยู่ อย่างมีศักดิ์ศรี อยู่อย่างคนมีราคา สู้สู้สู้ ป้าเปียกสู้สู้ แม้ว่าจะแรงน้อย แต่ก็จะสู้ไม่ถอย ถอยไม่ได้ สู้บากบั่นฟันฝ่า ต่ออุปสรรค ขวากน้ำ ความรก นี่นะ โอ้โห ใบอ้อยแห้งต้นอ้อยแห้งนะคะเนี่ย ที่คุณลุงตัดเอาไว้ อุ้ย เอามากองไว้ตรงนี้ก่อน เอาออกมาจาก โซนนั้นก่อนเดี๋ยวป้าจะเข้าไปทำความสะอาด เดี๋ยวเราก็จะต้องเคลียร์ ออกไปที่นู่นที่นู่นที่นู่นนะคะ จะต้องทำความสะอาดให้สวนมันน่าเดินเข้ามารดน้ำ ตอนนี้รดน้ำยัง ไม่สะดวก ต้องเคลียร์ที่รกๆออกไปก่อน กระท่อมชมจันทร์ ตะวัน บ้านไร่สวยนา กระท่อมแห่งฝัน สองเรานั่งเคียงคู่กัน ย้ายกล้อง เดี๋ยวป้าจะมาเอา ดูซิว่าป้าเปียกจะพิชิต ได้ไหม เอามาเข้าร่มตรงนี้เนาะ นี่นะ ป้าก็จะพิชิต เอาหญ้ารกๆตรงนี้ออกดูซิว่าป้าจะทำสำเร็จไหมเนาะ ลองดู ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน เอาหายไปไหนละ เอาเมื่อสักครู่นี้ก็ยังเห็นอยู่ มันมีของ นี่เจอแล้วอุปกรณ์นะคะ มันมีของหลายอย่างอันอยู่ในย่ามของป้านี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ถ้าสะพายย่ามเนาะ เอาย่ามมาแขวนไว้ตรงนี้ก่อน อุปกรณ์ชิ้นแรก ป้าคิดว่าจะได้ใช้อันนี้ นี่ชิ้นแรกจะได้ใช้อันนี้เนาะ อันนี้จะเอาไว้หรือจะเอาออก เอาไว้เป็นกินผักไหม อาจจะเอาไว้ก่อน ตัดกิ่งเล็กออกก่อน นี่นะคะ ตัดกิ่งเล็กออกมาก่อน กิ่งใหญ่อาจจะเอาไว้ไหม อันนี้ไว้กินก่อนไหมเนาะ โอ้ หนามก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แถวนี้ก็มีหญ้าหนามเยอะ จะสู้ไม่ถอย ไม่ปล่อยเวลาผ่านไป สิหักห้ามใจ บ่ให้ไผมาย่ำยี เมื่อสักครู่นี้ป้าตัดต้นกระถิน ตัดกิ่งต้นกระถินก่อนเนาะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ เหลืออีกอยู่ เดี๋ยวตัดอีกหน่อยก่อน กิ่งเล็กก็ออกไปเลย โอ้ อยู่อย่างนี้สักที กิ่งเล็กแล้วก็เครืออะไรเอ่ย ปีนขึ้นไปบนนี้คือเครืออะไร เป็นต้นไม้มีประโยชน์ไหม ไปนะคะ ก็จะลุย ดูซิว่าป้าจะพิชิตมันได้ไหม ทั้งกอหญ้ากอดอกไม้อะไร ก็จะแต่งให้สวยให้เหลือแต่ที่มีดอกสวยๆ ดูคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูคลิปต่อไปว่าจะพิชิตกอนี้สำเร็จไหมเนาะ